คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ มาพบปะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องผู้ได้ดื่มน้ำมังคุดแซนสยามนะครับ มาเห็นรอยยิ้มของผู้สูงวัยเนี่ยหนุ่มทางผมเองก็รู้สึกว่ามีความสุขกลับคืนมาเหมือนกันนะฮะที่ได้ นำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องนะครับ แต่วันนี้ที่เรามาพูดมาคุยเนี่ย เรามาเจอเจอกันถึงบ้านถึงช่องเลยครับ เพราะว่าเราอยากจะมาเห็นตัวเป็นๆกันว่าดื่มดีจริงหรือเปล่านะครับ อยากจะมาพูดมาคุยกันด้วยตัวเองนะฮะก็เลยเลยเดินทางมาจากกรุงเทพมาที่จังหวัดหนองคายมาที่อำเภอ รัตนวาปีแห่งนี้ครับ คนที่อยู่ข้างผมตอนนี้นะคุณลุงชื่อคุณลุงจันทร์นะครับ คุณลุงจันทร์ชื่อนามสกุลอะไรครับ
อุตมาครับ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับลุงครับ
หกหกสิบห้าปีครับ
หกสิบห้าปีเป็นชาวบ้านหมู่บ้านอะไรครับ
บ้านหนองไผ่หมู่แปดรัตนวาปีอำเภอโพนพิสัยเฮ้ยจังหวัดหนองคายครับ
ครับนะฮะอำเภอรัตนวาปีนะครับ บ้านอะไรนะฮะ
บ้านหนองไผ่
บ้านหนองไผ่นะครับ ก็คุณลุงจันทร์ครับ มีปัญหาสุขภาพมากมายขนาดไหนครับ ก่อนมาดื่มน้ำมังคุดเนี่ย
ผมก็บ่ได้มากมายดอกผมเป็นระยะอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบวันแล้วเพราะว่าผมเป็น อยู่ได้ หกวัน มันปวดเอวปวดลงขาแล้วจ้องท้องน้อย ผมเป็น เพราะว่าย้ายเบ้าเลยเอาเปลือกมังคุดนี่ไปผมกิน กินผมเลยลุกได้ ลุกได้ย่างได้ก็ไข้ไข้หลายเติบ มันปวดนะผมลุกบ่ได้ย่างบ่ได้เลย ภายในหกวัน แต่ว่าไม่กินนี่แล้วผมย่างได้ ผมก็ย่องว่ามันดีเพราะว่าผมก็เลยมาซื้อต่ออีกนั่นเป็นสามขวด
อืม
ผมกินก็หาได้เบิดขวดหนึ่ง
อืม
ขวดสองกำลังเริ่มกินอีก
อืม
เพราะมันไข้หลายผมก็บ่ทันได้เป็นอีหยังหลาย
อืม
อาจมี ก็เพิ่นเอาไปร้องแล้วผมก็ร้องเบิ่งก็เลยลุกได้โลดโอ้ มันคือดีแท้ว่าจะดอกว่า ผมก็เลยเอาไว้กิน มามันเบิดแล้วบัดนี้ตอนกินที่แรกเนี่ยมันจะปวดตึงขึ้นปวด จนในค้างไว้โอ้ยผมครับ พอดีมันเบิดฤทธิ์ยามันนั่นความมันดันมันปวด มันเลยเศร้าวันนี้เศร้ามันเลยลุกได้มันละเบาผมก็เลยว่าว่ามันถึกแล้วเหรอวะซะ ก็เลยกินต่อขวดนั่นกินอยู่สามมื้อหนึ่ง ผมเร่งหลาย ยายเลยมาซื้อน้ำยายยายแล้วว่าเจ้าจะไปเร่งหลายปานนั้นว่าท่าน อ่ากินเศร้ากินแรงนี่เจ้าจะไปกินเต็มเต็มโจกคือคอยบอกเด้อซะกินพอดลงมาซั่นแล้วว่า <laughs> ผมก็เลยเจกินพอดลงมา กินแล้วมันปวดนี่แหละแต่ว่าเมื่อเช้านี่ผมก็กินกินแล้วก็ปวดปวดผมก็ น่าจิตไปห้องว่าเพิ่นสิมาสัมภาษณ์เจ้าว่าซั่นเจ้าไปเด้อว่าซั่นโอ้ยเขาไปบ่ได้ดอก ไปบ่ได้ยากไปบ่ได้ผมว่า อ่าผมก็เลยลุกไปลุกมายังวนอยู่น้ำบ้านล่ะ ก็เลยว่ามาโอ้พอขี่รถถีบไปได้อยู่นะว่าซั่นก็เลยขี่รถถีบมา
อืม
มาก็มาเว้าให้เพิ่นฟัง ก็ว่ามันดีอยู่แต่ว่าผู้อื่นนั่นจักสิเป็นจั่งใดล่ะผมก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าผมนี่ว่ามันถูกแล้ว เป็นแนวนี้
อืม
มันเจ็บแอวนี่จ้องใส่ท้องน้อยมันสิเข่งใส่สันขามาหาหัวเข่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันลดหลาย
อืม
ครึ่งต่อครึ่งละ
อ
ผมกินืซ้ำนี้
ม ดีใจไหมครับ
ครับผมดีใจแล้ว
อืม ครับนี่ก็คือประสบการณ์ของคุณลุงจันทร์ ในปัญหาเรื่องการเจ็บ การปวดนะฮะบริเวณตามพวกเส้นเอ็นข้อต่อตามหลังตามเอวเนี่ยเป็นกันเยอะนะครับพี่น้องหลายๆคนเนี่ยก็เป็นกันเรื้อรังกันมานาน ไม่รู้จะยังไงก็กินยาแก้ปวดไปพอพลางๆก่อน แต่วันนี้เนี่ยน้ำสกัดเปลือกกุญแซนสยามเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับว่าสามารถที่จะช่วยปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้นะครับแต่ทั้งทั้งนี้ก็คือขอย้ำว่าเราไม่ได้เป็นยารักษาโรคโดยตรง นะครับไม่มีผลกับการรักษา แต่ว่าโบราณโบราณเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยฮิปโปเครติสเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ด้วยแล้วว่าการกินนะครับอาหาร ที่มีคุณค่าเนี่ยมันจะสามารถที่จะมีคุณสมบัติเป็นยาได้ เราสามารถดูแลตัวเองโดยการเลือกกินอาหารที่มีคุณค่ามีประโยชน์แล้วก็เหมาะสมก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองและสามารถจะเยียวยาตัวเองได้เพราะร่างกายมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ประเสริฐเลอเลิศที่สุดแล้วในจักรวาลนะฮะ มีกลไกต่างๆในการดูแลตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องหาสรรหาสิ่งดีๆให้กับร่างกายของเราครับมีเงินหมื่นเงินแสนไม่มีความหมายถ้ามีปัญหาสุขภาพ แต่วันนี้น้ำกุญแจสยามสามารถช่วยท่านได้คุณลุงที่คุณลุงจันทร์เล่ามาทั้งหมดนี่ ยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงครับ
แล้วทำไมถึงอยากจะมาบอกพี่น้องครับ
เพราะว่าผมมันดีนี่แหละครับ เพราะว่าผมไปบ่ได้หามือนอนร้อย
อืม อืม
<laughs> ยายเบ้าไปกินแล้วมันไปได้รถ
ครับ
ผมก็ย่องเลย
อืมนี่ก็คือสิ่งที่คุณลุงจันทร์นะครับพี่น้องชาวอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับทางรายการของเราต้องขอบพระคุณคุณลุงณโอกาสนี้มากเลยครับขอบคุณครับคุณลุงครับ
ครับ